สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครที่ชอบโค้งสุดท้ายนะครับ หลังจากน็อกธกสไปแล้ว สามสอง ปังปังในห้อง VIP นะครับ วันนี้ก็ มาทิ้งโค้งมาศาสตร์โค้งสุดท้ายนะครับ รัฐบาล นะ ก็ สำหรับใครที่ติดตามช่องก็ขอบคุณมากนะครับ ใครที่คิดว่าธกสยังต้องแก้ตัวรัฐบาลก็กดแชร์ไปนะครับ แชร์ไว้ในเฟซของตัวเอง นะครับ แชร์บอกเพื่อนด้วยนะครับ เมื่อเช้ารอบเช้าน็อกไปแล้วครับ สามสอง แคนแคนนะ สองเม็ด สามสอง ธกสออกนะครับ ธกสออก ผลธกสนะครับ สามหกแปดนะครับ สามหกแปดนะ ผลธกสก่อน ในระหว่างที่รอเพื่อนนะครับ ธกสออกไปแล้วครับ สามหกแปด นะ เราน็อกน็อกสามสองไปแล้วนะครับ สองเม็ด ให้สองเม็ดที่ เอ่อ เดี๋ยวนะ ให้สองสาม กับสี่สามนะครับ ให้สองสามกับสี่สามวิ่งสองกับสามนะครับเข้าเต็มๆนะสามสองสองสามไม่แตกสามตัวนะครับแต่แตก เน้นๆนะครับเน้นๆที่สามสองสองสามนะครับสำหรับธกสนะครับก็แสดงความยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับขอให้ ต่อนะครับสถานที่สองก็จะเป็นออมสินนะครับออมสินนะ ออมสิน แล้วก็สถานีสุดท้ายก็จะเป็น รัฐบาลนะครับรัฐบาล อ่ะสวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีครับคุณ นุกูลนะ อ่านผิดขออภัยนะครับเป็นภาษาอังกฤษ คุณอรุณพรคุณบุษบงนะครับสวัสดีทักทายกันนะครับอ้าวใครอยากได้ ออมสินนะครับใครอยากได้ออมสินตัวเดียว กดเก้าฮะกดเก้าครับ ออมสินยังพอทันอยู่นะครับออมสินยังพอทันอยู่กดเก้าครับ นะกดเก้าเลยกดเก้ารัวๆกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเขียนให้นะครับ นะ เขียวทั้งกระดานเลยนะครับ ในรอบของธกสนะครับ ต่อไปออมสินออมสินออมสิน นะกดเก้ารัวๆนะครับออมสินนะครับกดเก้ารัวๆนะครับ นะถึงจะมาช้าแต่ก็มานะครับแต่ก็มาทันการอยู่นะครับนะให้สถานีที่สองกับสถานีที่สามก็คือออมสินแล้วก็ต่อด้วยรัฐบาลนะครับหรือที่เรียกว่าขนมไทยกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่อังคารที่สิบหกนะครับเดือนพฤษภานะหลังจากเลือกตั้งกันได้คนที่รักพรรคที่ใช่กันไปแล้วเรียบร้อยก็มาลุ้นอนาคตของเราก่อนนะฮะนะอนาคตของชาติได้ไปแล้วนะครับ ต่อมาก็เรามาลุ้นอนาคตของเราก่อนนะครับวันนี้บ่ายสี่โมงบ่ายสามโมงรู้เรื่องนะครับนะ สำหรับออมสินนะครับ สำหรับออมสิน ขอโปรปราบ เอ่อคุณกำพลผมไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในกลุ่มฟรีของอาจารย์หรือเปล่านะเพราะว่าอาจารย์ลงไปให้แล้วนะ เดี๋ยวให้ให้เอ่อ โปรปราบอีกทีแล้วกันนะครับให้โปรปราบอีกทีแล้วกัน คืออาจารย์จะให้ฟรีอยู่แล้วในกลุ่มในในกลุ่มฟรีนะครับนะใครยังไม่เข้าก็ ทักทายเข้ามาเข้าได้นะครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ให้โปรก่อนจะให้โปรปราบให้ออมสินก่อนแล้วกันนะครับ นะ ให้ออมสินไปก่อน นะครับ เพราะมันใกล้ถึงฐานีแล้วนะฮะ ออมสินนะครับอาจารย์ให้วิ่งนะครับแปดกับเก้านะครับแปดกับเก้านะ แปดกับเก้าลองดูนะครับออมสิน นะถ้าฟันตัวเดียวอาจารย์ฟันแปดนะครับ อย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับตัวนี้คืออีกตัวหนึ่งก็คือหกนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือสามนะครับมันเป็นเลขตัวตายตัวแทนกันอยู่นะครับ โปรดพิจารณานะครับ อาจารย์ฟันแปดอาจจะมาสามก็ได้นะครับลองดูนะครับ ง่ายๆนะครับลองดูนะครับเอา สามแปดสามแล้วกันนะ แปดสี่ แปดห้านะครับ แปดหก กันด้วยแล้วก็แปดแปดสามสามนะครับ นะเป็นเลขตัวแทนเป็นเลขแทนกันได้นะครับนะ ลองดูนะครับอาจารย์ฟันแปดนะครับออมสิน นะ อ่าต่อไปนะครับต่อไปสถานีต่อไปก็จะเป็นโปรปราบนะครับโปรปราบนะถ้าใครไม่ อยากเอ่อเขาเรียกอะไรอยากได้ข้อมูลเร็วที่สุดเลยนะครับ ก็ทักทายเข้ามาห้อง V ได้นะครับวันนี้ห้อง V ก็คุ้มเลยนะครับให้สาม สอง สอง สามไปที่ธกส นะครับไปที่ธกสสองตัวล่างนะครับต่อไปโปรปราบนะครับตามคำเรียกเรียกร้องนะครับ อันนี้โปรปราบจะเป็นรัฐนะครับหากใครที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ จริงๆให้ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานนะเมื่อวานตอนกลางคืนนะครับทั้งสี่สิบเก้าชุดบนล่างไม่ต้องกลับนะครับนะเราก็จะพูดกันไปเรื่อยๆเนาะ ถือว่าสถานีแรกผ่านไปด้วยดีนะครับผ่านไปได้สวยด้วยนะครับถึงจะไม่แตกสามตัวก็แตกสองตัวล่างเน้นๆนะครับสองเม็ดนะครับ อันนี้ เป็นรัฐนะครับรัฐบาลนะครับ มาดูกันเลย งวดนี้นะครับงวดนี้นะครับเด่นของมันก็คือมันจะเป็นเด่นบนล่างนะครับเด่นสอง สาม สี่นะครับนะ มาดูแถวสองนะครับแต่ละแถวจะมีเจ็ดตัวนะครับพี่น้องครับ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด ตัวสุดท้ายสอง เก้านะครับมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับมีทั้งหมดเจ็ดตัว ต่อไปแถวสามนะครับแถวสามก็จะมีสาม สี่ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แล้วก็สามศูนย์ นะครับ วันนี้ออกแถวเดียวนะครับ ออกในสามแถวเนี่ยจะมาแค่แถวเดียว แล้วก็ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ในช่อง วี พี นะครับ ในห้องในกลุ่ม วี พี ในกลุ่มไลน์นะครับ อาจารย์ก็ฟันให้สองเม็ดนะในเนี้ย ในเนี้ยนะครับ ต่อไปก็แถวสี่นะครับ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับ อันนี้คือโปรปราบนะครับ นะครับ ใครอยากได้ตัวฟันตัวเดียวแบบนี้ที่อาจารย์จะฟันให้ตอนนี้นะครับ แต่ฟันให้หลังจากงวดนี้ออกเนี่ย หลังจากงวดนี้ออกสามวัน อาจารย์จะลงข้อมูลชุดนี้ในกลุ่ม V นะครับ ถ้าใครนะครับ มี เอ่อ เขาเรียก มี มีกำลังนะครับ นะ ก็ทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์ก็ได้นะครับ ไอ ดี นี้นะครับ นะ เอาง่ายๆคือไม่อยากรอนะครับ อยากได้ข้อมูลไปซื้อ เอ่อ กระเป๋าแอปเป๋าตุง แอปเป๋าตังนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ดิจิตอลนะครับ นะ ทักมาที่ ไอ ดี นี้นะครับ ถ้าโทรมาถ้าไม่ ถ้าอาจารย์ไม่ได้บันทึกชื่อไว้ อาจารย์จะไม่รับนะครับ แต่ถ้าทักไลน์มาก็บอกว่าเออดูจาก YouTube ตามจาก YouTube นะครับ สนใจช่อง วี ไอ พี อันนี้ก็จะคุยกันได้นะครับ นะ เป็นลูกศิษย์เป็นสมาชิกกันแล้วอาจารย์ถึงจะมีเบอร์คุณนะครับ คุณก็จะมีเบอร์อาจารย์นะครับ สามารถไถ่ถามหาข้อมูล ว่าจะเป็นขอสูตรขออะไรได้หมดนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกกันแล้วนะครับ แต่ถ้าจู่ๆโทรมาเลยเบอร์นี้อาจารย์จะไม่รับนะครับ นะ ตามนี้นะครับ อ่ะ มาดูว่ามากี่คนแล้วนะครับ มากี่คนแล้ว อืม ตอนนี้ สี่สิบเจ็ด คนดูนะครับ ขอเข้ากลุ่มด้วยนะครับ ทักทายอันนี้ห้อง วี ไอ พี นะครับ นะ หรือถ้าใครนะครับ ถ้าใครไม่มีกำลังแต่ขอเข้ากลุ่มฟรีก็ทักมาเบอร์นี้ได้แล้วก็คุยกันนะครับ นะ นะ อาจารย์มีทั้งกลุ่มฟรีให้ดูผลงานกันไปก่อนนะครับ ชอบใจแล้วครับ เชื่อมั่นก็ค่อยทักเข้ามา วี พี ก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับ เป็นข้อมูลเร็วกว่านี้นะครับ เร็วกว่านี้ อันนี้ก็คือแบบให้มันตื่นเต้นนะครับ ให้ก่อนออกนะครับ ให้ก่อนออก นะครับ ในนี้นะครับ ในนี้อาจารย์จะฟันให้ตัวเดียวนะครับ ฟันให้ตัวเดียวนะครับ ในตัวเดียวมีเจ็ดแถวเนี่ยอาจารย์จะฟันให้เหลือสองตัวในห้อง วี พี นะครับ แต่ วันนี้จะฟันให้แถวเดียวก่อนนะครับ แล้วจะไม่บอกบนหรือล่างนะครับ แต่กลุ่ม V เขารู้หมดแล้วแหละนะครับ นะ วันนี้ฟันที่นะครับ ฟันที่ นะ นะตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลย มาบนมาล่างไม่รู้นะครับนะ นะแถวนี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดเรารู้ข้อมูลก่อนเนี่ยก่อนเลขมันจะดังนะครับก่อนเลขมันจะดังเราหาเลขอะไรก็ได้ตามแผงลอตเตอรี่นะครับมันก็จะมีแต่ถ้าเกิดว่านะครับ นะมารู้วันนี้นะครับอยู่ที่กำลังวิเศษแล้วก็กำลังภายในของของของเราแล้วนะครับว่าเราจะหาที่ที่ไหนลงนะครับสนามบินไหนรับลงนะครับนะมันเหมือนว่า เที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับเที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับ นะ ก็ ฟันสามให้นะครับวันนี้ นะ ง่ายๆนะครับง่ายๆ คือเรามีสูตรคุมนะครับสูตรคุมแล้วเราไปหาบนหรือล่างแล้วก็เราไปหาหลักร้อยนะครับหลักสิบหลักหน่วยจากสิบบนสิบล่างหรือว่าหน่วยบนหน่วยล่างเราไปหากันอีกทีหนึ่งนะกลุ่ม VIP นะครับแต่อันนี้ก็คือ คราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเอ่อ มันออกนะครับคราวที่แล้วมันออกนะงวดที่แล้วออกศูนย์ หนึ่งเก้า หกห้านะครับ ไหนใครใครเห็นโปรปราบงวดที่แล้วนะพิมพ์หนึ่งให้ดูหน่อยนะครับพิมพ์หนึ่งให้ดูหน่อยว่ามันเข้าบนหรือเข้าล่างนะครับนะของงวดที่แล้วนะครับสำหรับโปรปราบแล้วใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ลองลองพิมพ์หนึ่งให้ดูว่า พิมพ์หนึ่งให้ดูว่าข้างบนออกอะไรข้างล่างออกอะไรของโปรปราบเข้าบนหรือเข้าล่างนะครับเผื่อสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งมาติดตามนะครับอาจจะไม่มีข้อมูลนะครับถือว่านะครับถือว่าแบ่งปันหรือว่า เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์ข้อมูลกันนะครับ สมสมมุติว่าเราเข้า V แล้วได้อะไรบ้างนะครับอยากใครที่ชอบคิดชอบสะสมสูตรหวยนะครับขอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยทุกระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นสูตรคำนวณนะครับขอมาได้เลยนะครับเป็นหุ้นนะครับเป็นหุ้นเป็นตัวนั้นตัวนี้หรือเป็นเพื่อนบ้านนะครับได้หมดนะครับได้หมดถ้าใครชอบสะสมนี้เรียกว่าคุ้มมากๆนะครับ นอกจากจะได้ข้อมูลแน่นๆข้อมูลแบบเหมือนธกสเมื่อเช้าสามสองสองสามแล้วเนี่ยนะครับสำหรับใครที่เข้า V นะครับชอบสูตรชอบอะไรก็ขออาจารย์ได้เลยนะครับไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงนะครับเอาสูตรไปแล้วก็ ไปลองฝึกลองคิดตามที่อาจารย์แนะนำให้ให้ให้ฟังนะครับให้ดูนะ สำหรับใครที่ เห็นข้อมูลโปรปราบงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วมันออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับศูนย์หนึ่งเก้าหกห้านะครับโปรปราบของอาจารย์งวดที่แล้วนะครับ นะ เข้าบนหรือเข้าล่างนะครับบอกด้วยนะครับเข้าบนหรือเข้าล่างบอกด้วยเราใช้เก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งคำนวณนะครับ นะเราใช้เก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งนะครับงวดที่แล้ว เก้า ศูนย์หก เจ็ดหนึ่งนะครับ นะ สำหรับงวดที่แล้วนะครับอ้าวมีใครเห็นข้อมูลงวดที่แล้วโปรปราบนะครับหนึ่งบนนะครับโอเค นะหนึ่งบนนะ ทำไมมันไม่ชัด ชัดไหมครับชัดไหมมันจะเบลอๆหน่อยไหม อ่าชัดแล้วชัดแล้ว นะ งวดที่แล้วบนอาจารย์ให้แบบนี้นะครับพี่น้องครับใครที่ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ เรียกว่าเต็มคาราเบลนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่นนะครับเด่นตัวนี้เลยนะครับเด่น เด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับโปรปราบงวดที่แล้วนะเหมือนเด่นสอง สาม สี่แบบนี้นะครับเด่นโปรปราบงวดที่แล้วคือ เก้า ศูนย์อ่าเก้าศูนย์หนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่ง มันออกศูนย์หนึ่งเก้าครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะตามแถวไหนนะคุณก็ได้บนแน่นอนนะครับ นะ นานทีปีหนนะครับมันจะมาสามตัวแบบนี้นะครับนะ นานทีปีหนมันจะมาสามตัวแบบนี้นะครับพี่น้องครับ สมมติว่า ตามแถวเก้ามันก็โดนเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าใช่ไหมครับนะ โดนเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ นะโดนแถวบนเลยนะครับตัวที่สองนะครับ แถวเก้านะครับแถวเก้างวดที่แล้วมีแบบนี้นะครับพี่น้องครับ มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าแล้วก็ เก้าหกมีเจ็ดตัวนะครับ สมมติว่าอาจารย์บอกว่าฟันเก้า ก็ให้ดูที่แถวเก้าแบบนี้นะครับ นะ มีเจ็ดตัวนะครับ ในห้อง วี ไอ พี ก็จะบอกว่าเก้ามาบนหรือมาล่างอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าเออเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือบนนะครับใครที่อยู่ห้อง V ก็เห็นแหละอาจารย์ให้เก้าศูนย์หนึ่ง นะ เก้าหนึ่งศูนย์ตัวเด่นนะปกติมันจะไม่มาสามตัวนะครับงวดที่แล้วให้สามตัวคือมาสามตัวนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งอะไรประมาณนี้หกกลับนะครับนะก็ได้ตัวเขียวไปหลายคนนะครับสำหรับใครที่ติดตามข้อมูลบางคนเข้าห้อง V แล้วไม่ค่อยเข้ามาดูไม่ค่อยเข้ามารับข้อมูลอาจจะพลาดนะครับนะ งวดที่แล้วให้หนึ่งศูนย์เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้านะครับก็ กดหกกลับไปนะครับก็จะเข้าศูนย์หนึ่งเก้า สามตัวเต็มๆนะครับงวดที่แล้วนะฮะก็อยู่ตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ นะอยู่ตัวที่สองของโปรปราบนะครับ โปรปราบนานๆมันจะมาบนและล่างนะครับมันจะมาบนหรือล่างเยอะกว่านะครับพี่น้องครับมันจะมาบนหรือล่างเยอะกว่านะครับนานๆมันจะมาแบบเด้งสักทีหนึ่งนะครับ นะ สำหรับใครที่ เบื่อการรอคอยนะครับเบื่อการรอคอยอยากได้ข้อมูลแบบหลังจากหวยงวดนี้ออกเนี่ยประมาณสามวันอาจารย์ลงชุดแบบนี้ให้นะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆสรุปให้ทีละขั้นทีละตอนนะครับจนสุดท้ายวันนี้นะครับสุดท้ายวันนี้ก็ นะฟันไปสองเม็ดนะครับฟันไปสองเม็ดนะครับแล้วก็อัดหลักร้อยไปให้นะครับนะอัดหลักร้อยไปให้ใครที่อยู่ในห้อง วี ไอ พี มีไหมครับอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์ที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับมีพิมพ์สองให้ดูหน่อยนะครับมีกี่คนนะครับนะถ้าไม่มีก็แสดงว่า นะเป็นคนใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นคนใหม่ทั้งหมดมีไหมมีไหมสำหรับใครที่อยู่ในห้อง V ที่ได้สาม สอง สอง สาม ธกสไปแล้วนะครับพิมพ์เลขสองให้ดูหน่อยนะครับ นะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับสำหรับ ความมุ่งมั่นนะครับความมุ่งมั่นความตั้งใจที่อยากจะให้สมาชิกได้มีนะครับสตุ้งสตางค์กัน นะในโอกาส คราวนี้ก็จะพยายามเอาให้สามตัวให้ได้นะครับพี่น้องครับนะสามตัวให้ได้วันนี้แหละนะครับวันนี้ อาจจะเป็นหวยรัฐบาลนะครับหวยรัฐบาลอยู่ในแถวสามนี่แหละครับนะ จะมาสามอะไรแค่นั้นเองนะครับจะมาสามอะไรนะครับ หลายๆคนบอกว่าเออมันไปชนกับคนนั้นคนนี้คืออาจารย์ฟันสามตั้งแต่เลขมันยังไม่มีใครให้นะครับ ฟันสามตั้งแต่อ่าไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลยังไม่มีใครให้เลขสามนะครับอาจารย์ให้ในกลุ่ม B ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นกลุ่มแรกๆนะครับที่ได้ข้อมูลดีๆแบบนี้จะได้แบบมีโอกาสมากกว่าเพื่อนนะครับนะ สำหรับสี่สิบหกคนดูห้าสิบคนดูนะครับยังไม่มีใครพิมพ์เลขสองก็แสดงว่าเป็นคนใหม่ทั้งหมดนะครับนะแสดงแปลว่าเป็นคนใหม่ทั้งหมดวันนี้ ถึง โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับนะถ้าไม่มีคนกดเลขสองอาจารย์ก็จะ ขออำนวยอวยพรนะครับให้สมาชิกคนใหม่ทั้งหมดนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดให้ ร่ำรวยนะครับ ให้ร่ำรวยนะครับ สถานีต่อไปก็จะเป็นออมสินนะครับพี่น้องครับออมสินก็ อย่าลืมนะครับ แปดเก้านะครับมาตัวหนึ่งแต่ชอบแปดนะครับก็จะให้แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดแปด สามสามนะตามนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ อยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่นะครับแต่วันนี้เลขสามเด่นที่สุดนะครับทุกหวยนะครับมาแล้วเนี่ยสามข้างบนหลักร้อยธกสสามหลักสิบข้างล่างก็เป็นธกสนะครับมาดูจะออกสามแปดแปดสามไหมนะครับหรือจะออกสามสามแปดแปดนะครับ เรามาลุ้นดูนะครับสำหรับกลุ่ม ทอออมสินนะครับหวยออมสินนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับเทโค้งศาสตร์โค้งสำหรับหวยนะครับวงการหวยคิดคำนวณนะครับอย่าลืมนะครับใครที่พร้อมแล้วก็อยากจะได้สูตรดีๆนะครับอาจารย์ไม่หวงนะครับ ขอมาตัวไหนได้หมดนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นยี่นะครับไม่ว่าจะเป็น ขนมไทยนะริมโขงหรือไม่ก็จะเป็น ลุงเหงียนอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับนะถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วก็นอกจากจะได้ข้อมูลแน่นๆแบบนี้นะครับขอสูตรขออะไรอาจารย์ให้หมดนะครับนะ สำหรับใครที่คิดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรก็ตามอย่างเดียวก็พอนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจารย์จะขอยุติไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับถือว่า ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับสถานีแรกเราผ่านไปด้วยดีนะครับสามสองสองสามตัวเขียวทั้งกระดานนะครับ นะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์บางคนไม่ได้กด แจ้งเตือนนะครับให้กดไปไว้ที่หน้าเฟซตัวเองหน้า ไลน์ของตัวเองนะครับทันทีที่อาจารย์เอ่อชอบมาเทโค้งไลฟ์สดแบบนี้นะครับท่านก็จะได้ข้อมูลด่วนๆนะครับนะ เขาเรียกว่าขบวนสุดท้ายนะครับก่อนเข้าสถานีเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทั้ง ห้าสิบหกสิบ คนดูนะครับ มีแต่ความร่ำรวยปังๆนะครับเดี๋ยว หลังสี่โมงเย็นนะครับนะจะกรี๊ดหรือจะไม่กรี๊ดก็มาดูกันนะครับนะแล้วก็ใครที่ชอบติดตามก็ลองกดย้อนดูผลงานนะ กดย้อนดูผลงานที่ผ่านมานะครับบางทีนะครับบางทีอาจารย์ก็จะลืมนะอาจารย์ก็จะลืม สูตรนั้นสูตรนี้นะครับในกลุ่ม V หรือว่าใครที่เป็นเพื่อนในไลน์กับอาจารย์ก็ทักเข้ามาขอได้นะครับนะ ไอ ดี ก็ตามนี้นะครับถ้าโทรมาถ้าคุณยังไม่เป็นสมาชิกอาจารย์จะไม่รับนะครับจะคุยเฉพาะลูกศิษย์หรือว่าสมาชิกที่ติดตามหรือว่าเป็นห้อง วี ไอ พี กันเท่านั้นนะครับเบอร์นี้นะครับ นะ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ